แค่ปัญหาในช่องปากจะกระทบต่อชีวิตประจำวันสักแค่ไหน ลองนึกดูนะคะ ถ้าเราปวดฟันจะกินอะไรมื้อไหนก็ไม่อร่อย นอนก็ไม่หลับกระสับกระส่าย งานการก็ทำไม่ได้ หรือจะเป็นปัญหากลิ่นปาก หันหน้าไปหาใครก็ไม่มั่นใจ กังวลไปหมด ตั้งแต่พูดคุยกันธรรมดาธรรมดาไปจนถึงการนำเสนองานสำคัญ บอกเลยว่าเรื่องแบบนี้อาจทำให้พลาดโอกาสดีๆไปได้อีกเยอะ เรื่องฟันยังส่งผลโดยตรงต่อความมั่นใจ อาจทำให้คุณกลายเป็นเสือยิ้มยาก หมดกันความเฮฮา จะแชะรูปหมู่ยังกล้ากลัวๆบางคนถึงขั้นไม่กล้าสมัครงานที่ฝันก็มีนะ ฟังดูเวอร์ไปใช่ไหมคะ แต่มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะ ปัญหาเล็กๆในปากเนี่ยบั่นทอนทำลายความมั่นใจลึกๆของเราเนี่ยมานัดต่อนัดแล้ว อย่ารอให้ปัญหาเกิดขึ้นแล้วค่อยมาแก้ไขนะคะ ให้ NP_IDC ดูแลสุขภาพช่องปากให้ดีของคุณ เพื่อรอยยิ้มที่สวยงามมั่นใจ ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ในการทำงานและการเข้าสังคม ถ้าพร้อมแล้วออกไปคว้าความฝันกันเลย